มา ออกแล้ว อานาลี ฉัตรรังสีเป็นตัวนำดวงล้วนๆเป็นตัวที่สองโอลิมปิกปักกิ่งที่สามโมโนโพลีที่สี่ โซนทันเดอร์ที่ห้า นี่ฉัตรรังสีเป็นตัวนำโมโนโพลีเป็นตัวที่สอง ขวัญถุงที่สามดวงล้วนๆที่สี่โอลิมปิกปักกิ่งที่ห้าที่โค้งไปสามฉัตรรังสีเป็นตัวนำ โมโนโพลีเป็นตัวที่สองขวัญถุงที่สามดวงล้วนๆที่สี่โซทันเดอร์ที่ห้า ต่อไปเป็นเอาลอเกิล โอลิมปิกปักกิ่ง และวีระพัฒนา ที่โค้งไป10ออกกลางตรง ฉัตรรังสีเป็นตัวนำ นี่ฉัตรรังสีเป็นตัวนำโมโนโพลีเป็นตัวที่สองวีระพัฒนาเริ่มแรงในขึ้นมาอีกตัว นี่ฉัตรรังสีเป็นตัวนำอยู่นี่ฉัตรรังสีเป็นตัวนำ วีระพัฒนาเริ่มแรงไหมนี่วีระพัฒนาที่สอง มา ออกแล้ว อานาลี ฉัตรรังสีเป็นตัวนำดวงล้วนๆเป็นตัวที่สองโอลิมปิกปักกิ่งที่สามโมโนโพลีที่สี่ โซนทันเดอร์ที่ห้า นี่ฉัตรรังสีเป็นตัวนำโมโนโพลีเป็นตัวที่สอง ขวัญถุงที่สามดวงล้วนๆที่สี่โอลิมปิกปักกิ่งที่ห้าที่โค้งไปสามฉัตรรังสีเป็นตัวนำ โมโนโพลีเป็นตัวที่สองขวัญถุงที่สามดวงล้วนๆที่สี่โซทันเดอร์ที่ห้า ต่อไปเป็นเอาลอเกิล โอลิมปิกปักกิ่ง และวีระพัฒนา ที่โค้งไป10ออกทางตรง ฉัตรรังสีเป็นตัวนำ นี่ฉัตรรังสีเป็นตัวนำโมโนโพลีเป็นตัวที่สองวีรพัฒนาเริ่มแรงในขึ้นมาอีกตัว นี่ฉัตรรังสีเป็นตัวนำอยู่นี่ฉัตรรังสีเป็นตัวนำ วีรพัฒนาเริ่มแรงในนี่วีรพัฒนาที่สอง